โอ้ คันนี้มีอาการครับผม ก้มๆอย่างนี้ครับ เฮ้ยโอ้โห ดูครับมันดูมันขยับครับ โอ้ย มาแล้วครับ นี่ครับยวบยาบยวบยาบครับผม โอ้ยมาแล้ว จุงกระครับผมสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ พามากู้เบ็ดตอนเช้าครับเมื่อวานมาใส่ตอนมืดๆเกือบมืดแล้วทุกคนไม่ใช่มันมืดเกือบมืด หลังจากไปช่วยไป ขายของงานบุญบั้งไฟมานะครับ ก็วันสุดท้ายเมื่อวานวันอาทิตย์ ตอนเย็นปุ๊บก็ มาใส่เบ็ดเลยใส่เหยื่อเขียดครับเพราะว่าวันเสาร์คืนวันเสาร์ไป เอ้ยคืนวันคืนวันเสาร์จะเข้าวันอาทิตย์ตอนเช้า วันอาทิตย์อีกวันไปจับเขียดกับพานรันมาครับแต่ว่าพานรันไม่ได้มาเพราะว่าวันนี้ติดงานก็เลยเมื่อวานเลยไม่ได้มาใส่ ใส่ไว้ให้ได้สิบเอ็ดคันครับเพราะว่าน้ำมันแห้ง คลองหลอดเล็กๆตามหมายเดิมคราวก่อนโดนเหยื่อเหยื่อปู มันกินไปไม่ติดนะครับดูคราวนี้เหยื่อเขียดจะเป็นยังไง ไปลุ้นกันครับผมตรงนี้สองคันครับ สองคัน ยังอยู่เฉยเลยครับผม คันนู้นคันนู้นไม่กินครับ เบ็ดไม่มี action มองมาตรงนี้ยังเห็นเขียดอยู่เลยครับ โอ้ คักขนาด <laughs> ไม่กินเฉยเลย โอ้คันนี้มีอาการครับผม ก้มๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ เบ็ดก้ม เฮ้ยโอ้โห ดูครับมันดูมันขยับครับ ติดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ได้แล้วหนึ่งแต้มเดี๋ยวมาลุ้นว่าปลาอะไรครับ อ่ะมาแล้วครับผมอึ๊บตัวอะไรครับปลาอะไรครับโอ้โห อือหือ เอ้า เรียบร้อยทุกคนดูด แต้มแรกหายไปแล้ว โอ้เกินไป โอ้แต้มแรกของวันนี้ครับผมของฤดูกาลนี้ครับ หายไปแล้วครับผม ตัวขาวเลยครับ โอ้โห เซ็งเลยพี่น้องโอเคครับผมไป ไปอันนี้ใหม่ครับผมไปครับ แล้วหนึ่งแต้มครับ ไม่เป็นไรได้ลุ้นนะครับผม มืดไปแล้วหนึ่งแต้ม อ่ะนี่ครับไม่กินครับผม ถ้าเขียดน่าจะไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยมากู้ฮะ ฝั่งนี้ครับ เมื่อกี้สามสี่คันนี่อีกสี่ห้าคันครับ โอ้ ยังเงียบกริบ นี่ครับผม เดี๋ยวยังอยู่ บรรยากาศยามเช้าก็ดีเหลือเกินครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับผม โอ้ปลาไม่กินนะปลาไม่เข้านะ อันนี้เหยื่อหมดไม่ติดครับผม มีกินแต่ไม่ติดครับ ยังไงยังไงยังไง เหยื่อเขียดแท้ๆไม่ ปลาไม่เข้าเลยเนี่ยเขียดยังอยู่ครับ ดิ้นได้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 เดี๋ยว โอ้มันไล่นก โอ้ ไล่นกตะกแตแวดเคยไล่ทันบ่ แต่นกบินต่ำนะหมาก็เลย ตามได้ อันนี้ก็ไม่กินครับ เฮ้ยโอ้โหอันนี้มีอาการครับผมโอ้โห มาแล้วครับ นี่ครับยวบยาบยวบยาบครับผม โอ้ยมาแล้ว นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโฉตัวครับ จะหลุดอีกหรือเปล่า <laughs> โอเคครับตัวที่สองครับ จะหลุดอีกไหม โอ้โหไม่หลุดครับผม กลืนลึกครับผม มาแล้วแต้มแรกของเราวันนี้ครับ อือจริงๆได้สองแต้มนะแต่หลุดนะผม อ่า ได้เลยครับ ชึบโอเค ดูอีกคันหนึ่งครับ มันมีตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่า ใช้ออกมาแล้วครับ เขาไม่ไม่เขาก็ไม่กิน เนี่ยยังอยู่ครับผม คันสุดท้ายครับ ไม่กินครับผม โอเคครับทุกคน <laughs> ก็เปิดฤดูกาลอย่างจริงจังเอ๊ะเปิดฤดูกาลแบบ ใส่มาหลายครั้งนะครับในที่สุดเราก็หมานนะได้สองแต้มนะครับแต่ว่า สุดท้ายก็หลุดนะครับผมหลุดไปแต้มหนึ่ง อีกแต้มหนึ่งมัน มันเล็กไปยังไม่ถูกใจครับผมก็เลยปล่อยไปเลยอ่ะ เนี่ยก็ขอบคุณที่ได้คอนเทนต์ครับผมอย่างน้อยก็อันนี้นะแต่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงเท่าตัวแรกนะผมจะเอาไปทำกับข้าวอยู่อันนี้มันเล็กไปครับ ก็เลยปล่อยนะครับผมเดี๋ยวตามล่าไซโลผมใส่ไว้แล้วเดี๋ยว ไว้กู้ตอนเย็นนะครับผมดูว่าตอนเย็นมันจะเป็นไงเพราะว่าบรรยากาศ มัน เหมือนฝนจะตกนะครับอากาศก็ไม่ร้อนเขียดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่เหยื่อปูถ้าเหยื่อปูนี่คือจะร้อนจะอะไรก็ใส่ได้หมดเลยนะครับอย่าเขียนถ้าร้อนมากมันก็ มันก็ไม่ค่อยจะ work มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่ก็ใส่ไว้ครับเดี๋ยวมารอดูตอนเย็น เย็นๆก็มาดูครับมาดูว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับผมไปครับเจอกันตอนเย็นครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยฮะ สวัสดีครับผม